สวัสดีครับทุกคนเลยกับช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ในแบบ City Rush Tycoon นะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วก็คือตอนนี้นี่แหละไม่หนึ่งนานมาแล้วแหละ โอเคณในตอนนี้ ปลื้มฟิวเจอร์กำลังแบบขึ้นรถแท็กซี่ แล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้ จากนั้นเขาก็ลงมาจากรถ แล้วก็มีผู้หญิง เอ้ย ผู้ชายมาบอกว่านี่อยู่เหมือนเขาจะให้สร้างอะไรนะ เอาได้เงิน ชื่อเมืองของคุณ เฮ้ย ภาษาไทยได้ สอเสือหาย โอเค อ่ะ ประยุกต์เลยหรือ สยองขวัญนี่คืออะไรอ่ะ เมือง โอ้ ถ้ากดเลย โห เดินตามมาแล้ว อ๋อ เอาบ้านหนึ่งหลังได้ โอ้ โอเค เฮ้ย มีรถด้วย เอาไปจากเมือง เฮ้ย ไฟไหม้แล้วเราก็ต้องมาอันนี้ โอ้โห สร้างเมืองได้ ดับเพลิงได้ โอเค โอเค เสร็จ อันนี้เป็นต้นไม้ 66 บาท นี่ไง เมืองบาลังโก รูปร่างบ้านเป็นแบบนี้ แล้วนี่คืออะไร ประตูหน้าต่างใช่ไหม ใช่ เป็นประตูแบบคล้ายๆบ้านสีเทา มีด้วยเหรอ อ่ะ นี่มันเขียวชัดๆ อีต้นไม้ ต้นไม้ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ แล้วมาตรงนี้ อันนี้ อันนี้ก็ไม่มี และเราจะทำยังไงให้ได้เงิน รอเหรอ อ่ะ ยังไงได้เงินมาเฉย เฮ้ย ต้นไม้ด้วย อันนี้ด้วย เงินไม่พออ่ะ โอเค นี่ อันนี้ 179 นี่ 4321 คืออะไรอ่ะ โห นี่เมืองของเรานี่ใหญ่ เมืองของเรานี่ใหญ่มากๆเลย เอ๊ะ เดี๋ยวเขาชี้ไปทางไหน นี่ไง ต้นไม้ แล้วเนี่ย โห มีการก่อสร้าง อ่ะ เราตกน้ำละ เฮ้ย เดี๋ยว ใต้น้ำมันมีอะไรปะเนี่ย โอ้โห จะสร้างไว้ทำไม เฮ้ย ตึกถูกปล้น ตำรวจปลื้มกำลังจะมาช่วยแล้ว นี่ได้เงิน มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย บิน อ๋อ โอ้โห ต้องมีใบอนุญาตด้วย โห มีการแบบซื้อ Robux ใบอนุญาต นี่ก็มีเหรอ อันนี้ปิดเพลง โห ตอนนี้ประมาณ 12:31 น.อ่านถูกใช่ไหม โอเค เฮ้ย ตอนนี้ ตีหนึ่งแล้ว คือดูเวลาจากด้านบนนะครับ แต่เวลามันเร็วจังเลย ทำไมรู้สึกเวลามันดูเร็ว ซื้อเพลินไป ยังมีสนามเด็กเล่นด้วย โอเค แล้วก็อันนี้ 631อ๋อ นี่มันเหมือนเป็นร้านอะไร ร้านคอฟฟี่ ร้านกาแฟ โอเค คือเมื่อกี้รอน 6 โมงเช้า ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลย ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย อันนี้ 844 ซื้อ เอ้ย เดี๋ยวนะ เราต้องไปซื้อต้นปาล์มมันนั้นด้วย ทำไมมีต้นปาล์มตรงนี้ แล้วเนี่ยซื้ออะไร ฮะ อ๋อ ซื้อตรงนี้เป็นการแบบ จรวด โอ้โห จะอลังการการสร้าง อลังการงานสร้างเลยนะเนี่ย อันนี้ โห แพงจังเลย อ้าว ซื้อได้ เอ้า หนึ่ง อ้าว เฮ้ย มีเรื่องอีกแล้ว มีเรื่อง มีเรื่อง บะหมี่เรื่อง ไม่ใช่ โอเค ได้เงินมา ได้รวยมากๆเลย คุณตำรวจ ตอนนี้ผมเป็นนักดับเพลิง ผมเป็นนักดับเพลิงเอ่ย ตำรวจเอ่ย อนาคตอาจจะเป็นพยาบาลเอ่ย งึบ เอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้จำได้ มันมีสระว่ายน้ำ โอ้ นี่ไง มานั่ง ต้นไม้ก็มี อันนี้ก็มีบ้านสีเทา เน็ตอะ เอ้ย เงินไม่พออะ สถานีบริการน้ำมันคืออะไรอะ สถานีบริการน้ำมัน อ๋อ ที่เติมน้ำมัน แล้วเราก็รอ คุย รวย คลิปมอน คลิปมอน หู อะไรเนี่ย นี่ อ๋อ นี่ เฮ้ย มีต่างๆ มีว่า คืออะไรไม่รู้ อะไรเนี่ย เกิดเรื่องอีกแล้ว เกิดเรื่อง เกิดเรื่องกำลัง อะไรอะ อ๋อ เสาไฟ <laughs> เสาไฟหรือเปล่า โห เสาไฟพัง <laughs> อย่างนี้ก็มีเหรอ เสาไฟพัง ไอเสาไฟพัง เสาไฟพัง นี่ด้วย นี่ด้วย อยู่นี่ โอเค ดิ อ่ะ เอ้า เฮ้ย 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 ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย <laughs> ไม่น่าอยู่ตรงนี้เลย แอก ตายแป๊บนึง เกิดมาใหม่ สวัสดีจ้า เดี๋ยว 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 ตึกกำลังไฟดับ ตอนนี้ ปลื้ม กำลังจะไป อะไรเนี่ย แล้ว โอ๊ย ตกน้ำ ตกน้ำ โอ้โห สุดยอดเลยเกมนี้ โอเค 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 นั่น นั่น อีกแล้ว ไฟดับซะงั้น โอ้ เดี๋ยวนะ เราต้องไปตรงไหนนะ โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ <laughs> บ๊ายบายนะครับ แล้วก็มาบ๊ายบายกับการบั๊กอันนี้ด้วย โอ้ช่วยด้วย ไม่รู้ทุกคนเคยเป็นหรือเปล่าอ่ะ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเป็นอ่ะ ผมเดินแล้วแบบ ใช้มือเดียวในการเดินอ่ะ <laughs> กดชิป ตึกถูกยิง ตอนนี้นายปลื้ม สารวัตรปลื้มกำลังจะไปช่วยแล้วครับ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว แล้วเราจะเอาเงินไปไหนต่อ ข้างหลังหรือเปล่า อันนั้นไง ไกลๆนู่น ฮะ นี่เวลาอะไรแล้วเนี่ย นี่มัน6 โมงเช้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ไม่รู้แหละ บ๊ายบายครับ